ค่ะชื่อแม่นุชนุชลีนาถนาวงศ์นะคะ ผู้แนะนำคือครูป๊อกกี้วิสุทธาค่ะ อดีตแม่นุชเคยทำงานประจำแต่ตอนนี้แม่นุชออกจากงานประจำมาดูแลหลานค่ะ ก็เลยมองหาอาชีพเสริมที่ทำที่บ้านได้ แม่นุชมาเจอศิวิไลในเฟซของครูป๊อกกี้ค่ะ ที่บอกว่าปลูกกล้วย300รับรายได้ตลอดชีวิต จึงเกิดความสนใจ แม่นุชเลยได้ทักครูป๊อกกี้ไปขอรายละเอียดค่ะ ขอเสร็จแม่นุชตัดสินใจสมัครและปลูกกล้วยเพื่อมีลิขสิทธิ์เป็นของตัวเอง แม่นุชคิดว่าทุกธุรกิจต้องมีการลงทุน แต่ที่ศิวิไลลงทุนแค่300 บาทก็เลยตัดสินใจทำที่ศิวิไลค่ะ ตอนนี้แม่นุชทำมา4 เดือนกว่ารับรายได้ แล้ว30,000 กว่าบาทค่ะ อยากชวนเพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่ไม่เก่งออนไลน์ไม่มีเวลาลองมาทำศิวิไลดูแม่นุชเป็นคนหนึ่งที่ไลฟ์สดไม่เป็นค่ะทำคลิปไม่เป็น แต่แม่นุชใช้ระบบละ 100%ค่ะ โดยแม่นุชพาคนที่สมัครแล้วเข้ากลุ่มศิวิไล168กุนซือศิวิไลค่ะ และตอนเที่ยงแม่นุชก็ส่งลิงก์เรียนสดให้เขา บ่าย 2แม่นุชก็แชร์ไลฟ์ผู้นำ ตอนนี้แม่นุช มีสวนครบ4 สวนแล้วค่ะ และแม่นุชก็รับออเซล 12%ต่อปี และก็ขอบคุณบริษัท ขอบคุณท่านประธาน ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณครูป๊อกกี้ที่แนะนำนะคะ และก็ขอบคุณผู้นำทุกท่าน และขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่าน และที่ร่วมองค์กร 168 กุนซือศิวิไลค่ะ แม่นุชมั่นใจว่าแม่นุชทำได้แน่นอน และทุกท่านในที่นี้ก็ทำได้แน่นอนค่ะ แม่นุชเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ